ละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Talesrunner นั่นเองนะครับเราวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอยนั่นเอง
นี่เราต้องมาเล่น Talesrunner แล้วเหรอ
<laughs> ใช่คือวันนี้เนี่ยผมว่าผมจะมาลองท้าบอยดูเพราะบอยมันแบบเวลาแบบอยู่กับผมใช้มันชอบแบบว่าแบบมันเล่นเทลเก่งแบบนู่นนี่แบบจัดของเก่งยศอ่ะแค่ดูยศก็รู้แล้วแบบว่าใครยศเยอะกันอ่ะทุกคนคิดว่าใครยศเยอะกันอ่ะหมูว่าใครยศเยอะกันสีส้มหรือสีฟ้า
มึงยังจะถามอีกเลย
<laughs> ตัวกูเวลเยอะกว่าเหรอฮะ
กูเยอะกว่ามึงมากอ่ะ
<laughs> อ้าวโอเคมาบอยซึ่งวันนี้เราก็จะมาถอดของนั่นเองเนาะมาดูซิว่าบอยเนี่ยสู้ผมได้หรือเปล่ามาถอดของเลยบอยโอเคมันก็ไปถอดของก่อนเอ้ยบอยมึงเดี๋ยวกูมานะทุกคนตอนนี้ผมก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวมาใช่ไหมจริงๆอ่ะผมแบบเจ็บแกล้งบอกว่าจะแบบแอบไม่ใส่ของแต่จริงๆผมแอบใส่ของนะทุกคนซึ่งมันสามารถซ่อนได้นะครับตอนนี้ผมปิดไมค์ Discord อยู่นะซึ่งของที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคมาแล้วเราก็มากดตรง costume แล้วก็ของออก <laughs> แค่นี้บอยก็ไม่รู้แล้ว <laughs> อ่ะบอยมาแล้วถอดของเสร็จแล้วมาถอดยัง
เอาละ
ทำไมเล่นไม่โปอ่ะตัวใหญ่กูขี้โกง
เอ้ากูก็ต้องเล่นตัวละครจะได้เปรียบดิ
<laughs> อ้าวโอเคมาพร้อมแล้วกดเลยครับมันดูซิว่าพี่บอยจะสู้ไหวหรือเปล่าฮะไหวไหม
ชิว
อ้าวได้งั้นเรามาดูกันมาครับตอนนี้อยู่ในด่านทางบูเชลบอยมา
ใช่ปะวะ
ไอ้แค่คนเล่นเก่งจะมาสู้กับคนเล่นไม่เก่งเฮ้ยบอยดูดิเอ้ยเปิด item ขี้โกงอ๋อไม่เป็นไรเปิดก็ได้
มึงเป็นคนสร้าง
อ่ะเจ๋งยิงไป item มาดิอ้ายอย่าปล่อยผีมาดิขี้โกง <laughs> โอ๊ยไอ้บอย
มึงใช้มึงต้องเป็นคนยังไงวะเปิดไอเทมเองแล้วก็ไอ้นี่
โอ๊ย มึงอย่าปล่อย <laughs> กูไอ้ ไอ้บอย
นำไปก่อนเลยนำไปก่อนเลยชิว
โอ๊ยกูเหนื่อย <laughs> มึงจะปล่อยผีแอ๊ะ มึงจะปล่อยผีเล็กนะอ่ะกูเปิดชูก่อน กูได้เปิดชูแล้ววะ ไอ้บอย โอ้โหมันไปไอ้นกไอ้เขาเรียกว่าไอ้นกหรืออะไรนะ โอ้ กูเหนื่อย
เพนกวินนกอะไรอ่ะ
เพนกวินโอ้ย ไอ้บอย โอ้โหอ่ะก็ล็อกไปบิ๊กโบมึงแค่นี้มันก็ speed ไม่ได้แล้วโอ้ยไม่ถ
เดี๋ยวกูว่ามึงนำไปมึงก็โดนไอเทมกูนะ
อดของแล้วมันไม่โอ้ย ไอ้บอยกูเหนื่อย โอ้ย ไอ้บิ๊กบอยโอ้โหแล้วเราทันเลยนะต้องทันสิวะทุกคนอ่ะเอาผีไป จะทันไหมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ไอ้มันปล่อยผีมาต้องทันสิวะ ไอ้โอ้ยไอ้ไม่ไปแล้ว ไอ้บอยโอ้ย
ทำไมดูเหมือนมึงวิ่งเร็วจัง
ทำไมวิ่งเร็วอะไรมึงอย่าปล่อยเทพรัวเล็กนะ
เอามึงเป็นคนสร้างเองอ่ะ
อ้าวได้ทุกคนเอางี้ดีกว่ามาทุกคนเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเล่นด่านบล็อกนรกกันดีกว่าบอยมาเราวัดกันที่ด่านบล็อกนรกดีกว่าปิด item ไปนะโอเคไหมทุกคนเดี๋ยวผมเล่นเป็นมากี่แล้วกันถ้าด่านบล็อกนรก
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มึงใส่ของ
ใส่ของอะไรถอด
มันแวบแวบมันแวบแวบมึงทำอะไร
แวบอะไรเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย
มึงทำอะไร
มาเดี๋ยวผมจะเอาเป็นด่านบล็อกนรกอันนี้ละกันนะทุกคนซึ่งด่านบล็อกนรกเนี่ยคือมันจะวัดกันที่แบบความเก่งซึ่งผมลืมถามอีกอย่างหนึ่งไม่รู้จะมีใครในช่องเรารู้จักเกม Talesrunner หรือเปล่านะมาจะไหวกันหรือเปล่าถอดของนะได้ใส่แอบใส่ปะเนี่ย
มึงก็บอกตัวเองก่อนเถอะ
กูไม่ได้ใส่เลยมาผมเป็นคนที่
มึงต้องยิ้มมุมปาก
แบบเล่นบล็อก
เฮ้ยมึงชอบกูได้ไง
มากี่แมลงเยอะ
แรงเยอะอะไรมึงไม่ต้องกลัวบิ๊กโบมามึงยังชนกูไม่ได้เลยทีมึงเนียนนะ
มากี่มาแรงเยอะจริงๆกูเล่นเธอมาเยอะกว่ามึงนะบอย
ทำเป็นพูด
อ่ะ
ยิ้มไม่มุมปาก
ยิ้มมุมปากอะไร
แต่เป็นยิ้มมุมปาก
อะไรอ่ะบอยทำไมบอยอยู่ข้างหลังอ่ะผมแบบชิวๆเลยครับทุกคนดูดิยังไงครับพี่บอยชาอ้ายกูตกเหว อุ้ยไม่สนุกเลยมากี่บอก อ้าย มึงทำอะไรบอย
หืม
มึงทำอะไร ทำไมมาเร็ว
โอ้ยเก็บเสียง
มึงแอบใช้โปรปะเนี่ยมึงแอบไปเปิดโปรมาเหรอ
มึงยังนำหน้าอยู่มึงพูดอะไรมึงร้องอะไรวะ
อ้ายอ้ายกูตกอ้ายปล่อยพลังวิญญาณแล้ว กูคิดถูกคิดผิดมากดโกรธตรงนี้วะเนี่ยผมรอเกมโมทุกคน อ้าย อ้ายกูตกอีกโอ๊ย ไอ้บอยมันมาแล้ว
โย่
ไอ้บอย
นี่เรามาโชว์กายคนดูใช่ไหมเนี่ย เขินจัง
อ้ายไปได้แล้วเว้ย อ้าวกูมารอบที่สองแล้วอ๋อพี่สามรอบโอ้ยสู้ๆป่ะอ่ะ โอ้ย โอ้ยต้องจะชนะมันสิวะ โอ้ยผมยังนำไม่ได้ตอนแรกเลยแต่ถ้ามันเปิดไอเทมเฉยมันเลยนำไม่ได้โอ้โหโอ้โหบอยมันเปลี่ยนไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนตอนแรกเป็นตรงๆมันเปลี่ยนป่ะกูกลับไปเล่นด่านนิทานดีไหมเนี่ย มาที่เดิมแล้วตรงนี้เราห้ามกดเกตเดี๋ยวไม่ได้ อ่ะ อย่า โอเค มารอบสุดท้ายแล้วโอเคผมทำได้ มาเข้าเส้นชัยชนะครับผมโอ้ย
อ่ะ
พี่บอยอะไรอะครับนี่ขนาดเจ้าต่างกันตั้งแบบตั้งหนาไอ้ตั้งเยอะครับพี่บอยนี่ขนาดผมถอดของเนี่ยฮัลโหล
กูเรียกของได้นะ
ไม่ได้ใส่
จริงเหรอ
โอ้โหผมก็ชนะครับเฮ้ยมากี่บอกเฮ้ยรอจนเหนื่อยมาครับทุกคนต่อไปเอาด่านฮังบุและอะไรนนบูแล้วกันเนาะกูพักจากด่านไอ้บล็อกลกก่อนไม่ไหวเหนื่อยแต่ขนาดบัตรดาบบล็อกลกคือผมจะชนะบอยคิดว่าผมเก่งขนาดไหนมาด่านนี้จะชนะกันไหมคิดว่าเก่งนะ เฮ้ยมันนำได้ไงอ่ะไอ้บอยมึงใส่ของเหรอ
ใส่อะไรกูใส่แค่ชุด
ใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดไงแฟชั่น
แฟชั่นเฮ้ยทำไมมันนำผมเร็วจังเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเร็วจังเลยเดี๋ยว อ่ะกูเปิดชูก่อนทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะฮะ
หืม ก็แฟดจำไงแฟดจ
แล้วกูไม่ได้แฟดจำเหรอ โอ้โหมีการรอด้วย กูสปีดหมดแล้ว อันนี้
ำหมดละ ให้ช่วยเปล่า
ช่วยอะไร
ให้ช่วยเปล่า
อ้ายเฮ้ยมันชนกูได้ไง
ช่วยเปล่าช่วยเปล่า
โอ้ยดูดิ
ช่วยเปล่า
ชนอะไร
ช่วยเปล่า
โอ้ย
ช่วยเปล่า
มึงใส่หัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยทำไมสปีดผมหมดเร็วจังวะ โอ้ยโอ้โหดูดิผมเหยียบหัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาถอดของจริงวะเนี่ย
ถอดไงกูใส่มึงเห็นกูใส่เหรอกูใส่แค่ชุด
ชุดใช่เหรอ
เออ
โอ้ยมันชนได้ไงเนี่ยอ่ะเหยียบหัว ทำไมโอ้ยมันเหยียบหัวแล้วมันเด้งเนี่ย อะไรของมันวะ โอ้โหทุกคนกลัวไม่ใช่แล้ว มา
มึงน่ะมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงกากจังนี่กูต่อให้มึงนำไปไกลเลยนะกูวิ่งตามหลังยังทันเลยเนี่ย
ทำไม speed เราหมดเร็วจังเลยวะ มึงแอบใส่อะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทุกคนโดนมือชูดำไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ไหวปะเนี่ย
เฮ้ย หรือพ่อโกมากี่มาวะเมื่อผู้ชายมา
โอ้ อ่อนว่ะ
แอบใส่ของวะเนี่ย
ใส่อะไรมึงเห็นกูใส่อะไรกูมีทั้งแค่ชุดเนี่ย
ชุดแต่มองไอ้มงกุฎมึงอะ
เออ ฮะไม่เกี่ยวอันนี้มันเป็นชุดที่ใส่แฟชั่นเฉย
อ้าว
เออ
อะไรวะ
อ่ะเกมท้ายเกมท้าย
มาทุกคนในตาสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไว้กันที่ด่านบล็อกโรกรีเทิร์ทุกคนซึ่งด่านเนี่ยเขาจะไม่เป็นรอบแล้วบอยคือเขาจะวิ่งเป็นรอบเดียวจบไปใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ
มาครับมารอบนี้ใครจะชนะ ด่านโลกบอลที่เราผมก็ชนะบอย อาจจะไหวอยู่แล้วมั้งเฮ้ย
เริ่มเก่งยังอ่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วคือแบบผมก่อนที่จะมาเล่นกับบอยคือผมฝึกด่านบล็อกโลกมาก่อนแล้วไง
เจ๊แค่
<laughs> ฝึกมานิดนึง เอ้ย ใจเย็นมึงจะหุบทำไมล่ะ เฮ้ยต้องช้า คือพวกด่านพวกนี้แบบผมแบบเกรดไม่ค่อยเก่งเลยว่ะอ่ะค่อยๆแล้วกัน ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยเสียวไอ มาได้แล้วทุกคนไปเรากดไปเลย ย่า เอ้ยมันเกรดไอ้โกง โอ้โห
เกรดตรงนี้แม่งโคตรแย่เลย
ใช่โอ้โห อ่ะค่อยๆก่อน อ่ะถึงแล้วเว้ย โอเคโอเคตรงนี้ต้องกดเกตทุกคนถึงแล้วโอ้
ถึงแล้วเหรอ
มันนำไปเร็วมาก มาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไป โอ้โหขอสอท้ายมาเลยครับหัวร้อนไหม
ฮะไม่นะ
หัวร้อนไหมตอนนี้กูร้อนมากเลยเนี่ยโอ้ย
ร้อนอะไรวะมันมีอะไรให้ร้อนวะ
โอ้ เฮ้ย มาได้แล้วโอ้ย โอ้ยมันจะตกเล็กนะอ่ะได้อยู่ได้อยู่ หรือผมไม่ได้เล่นมากี่ว่าแบบผมเลยนำมันไม่ได้เพราะมากี่เขาควบคุมเยอะอะ มาแล้วทุกคนมาได้สิโอ้ย โอ้ยมันจะผ่านวันนั้นได้โอ้โหกูยังไม่ตกตรงนี้อีก ผมต้องชนะบอยได้สิวะ
เขาบอกว่าคนที่เล่นด่านเนี้ยที่แบบช่ำๆมาเขาเล่นกันเกียร์ที
เกียร์ที
เขาประมาณ1 นาที1 นาทีครึ่งอ่ะ
ใช่เหรอ
เออนี่ขนาดเราเล่นแบบอะไรวะเล่นแค่นี้เรายังเราเก่งแล้วเราเล่นขนาดเรา
โอ้โหคือไอ้วางที่หน้าผมยากไปติดตัวนั้นแล้วตัวนั้นผมจะยากเหรอวะโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเฮ้ยมันจะถึงเส้นชัยแล้วเดี๋ยว
อี3 2 1
อ้าวทุกคนมันเข้าเส้นชัยไปแล้ว โอ้โห
อ๋อ เอ็งอ่อนไปเปล่าวะ เอ็งเล่นได้แค่นี้เหรอ
อ้าว โอเคกูแพ้ก็ได้ โอ้โห ลิงบอกข้าอยากชนะแต่ข้าชนะไม่ได้ เหมือน
เองเล่นได้แค่นี้เหรอ
มึงลอยหัวจะพวง
ก็รออยู่นะคะทำไมหรอ
ทุกคนโอเคนะครับทุกคนไปกันสำหรับ Talesrunner วันนี้โอ้โห ซึ่งผมชนะบอลไปแค่ตาเดียวชนะกูไป2ตา
เดี๋ยวหนึ่ง
ฮะอะไร
กูรู้ว่ามึงใส่ของเว้ย
ฮะรู้ได้ไงอ่ะเฉลยก็ได้คือจริงๆผมแอบใส่ของที่ผมแอบไปปิดไมค์บอกอ่ะเออกูใส่ของประมาณนี้แหละแล้วมึงได้ใส่ไหม
อ๋อไม่ก็ไม่ได้ใส่นะไม่ได้ใส่สองตาแรกอะ
ไหน อ๋อแต่ตาได้ใส่เหรอ
ตาสองตาหลังกูใส่
โอ้โหกูว่าเลย
<laughs> มึงเหลี่ยมหมอกูเช็คข้อมูลมึงได้นะ
เอาดูยังไงอ่ะดูข้อมูลแล้วกดตรงไหนอ่ะ
เนี่ย ก็ดูที่ข้อมูลแล้วกูมึงก็แค่เนี้ยของกูปิดไว้อะ
อ๋อแต่เราต้องปิดไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วแต่คนกูปิด
อ๋อ โอเคทุกคนนั่นแหละครับกูหัวร้อนมากที่กูมาแต่บอกว่าลงวันนี้แดกไม่อีกแล้วไปแล้วเว้ย